กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ของบ่าวศิลาดเบิดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวศิลาดบ่าวผู้ไทยเช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้เนาะทุกคนบ่าวศิลาดก็ได้เดินทางมาหา น้องน้ำฝนอีกแล้วทุกคนเอ้ยก็หลายมื้อเนาะหลายมื้อหลายอาทิตย์หลายวันว่าซั่นซะที่บ่าวศิลาดบ่ได้มาหาน้องน้ำฝนอยู่นี่ว่าเนื่องจากว่าน้องน้ำฝนเพิ่นก็มีการมีงานเนาะไปเฮ็ดงานขายเครื่องขายของอยู่ในตลาด น้องน้ำฝนเองก็จะบ่ค่อยมีเวลาได้ออกคลิปเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่าวศิลาดก็มาดักท่าเนาะดักท่าเพิ่นอยู่เรือนก็เวลานี้ก็เพิ่นก็เลิกงานแล้วทุกคนเลย ตอนนี้เพิ่นก็มาก็มีแต่ว่ามื้อนี้เนาะบ่าวศิลาดก็สิได้เข้า ไปโอ้ไปลมหรือว่าไปสอบถามเรื่องหัวใจของน้องเพิ่นเนาะว่ามีข่าวคราวว่าเพิ่นนี่ได้คุยกับหนุ่ม จั่งใดตอนนั้นน่ะคุยสองคนเนาะว่าปัจจุบันนี้ว่าทางน้องเพิ่นเนี่ยเลือกได้แล้วบ่ว่าจะติดใจกับคนใดเนาะทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็เข้าไปหาทางน้องน้ำฝนเลย
สบายดี
สบายดีเอ้ย <laughs> เป็นจั่งใดหาก็เลิกงานมาบ่
แม่น
ทางอ้ายนี่ก็มานั่งท่าเนาะท่าให้น้องเลิกงานเป็นจั่งใดเฮ็ดงานมื้อนี้เมื่อยบ่
ก็เมื่อยอยู่เนาะ
เมื่อยอยู่แม่นบ่
แม่น
จักโมงเข้างานตอนเช้านะ
อั่น เข้างานตอนเช้า6:30เลิกเวียกตอนแลง5 โมง
โอ
5 โมงจน้สิเข้า6 โมง
เจ้าตอนเช้าคือว่าไปแต่เช้าอีหลีเนาะ
แม่น
คือว่าเป็นจั่งใดคือเห็นสาวนกไปรับเอามื้อนี้
<laughs> อั่น แม่เพิ่นบ่อันนั้นเพิ่นบ่มีรถไปก็เลยให้สาวนกไปรับเอา
โอ้
ก็
ปกติก็มีผู้ไปรับไปส่งบ่
แม่น เพราะว่ามื้อนี้บ่มีรถ เพราะว่าแม่เฒ่าเอารถไปนาเดะ เพราะว่าในเรือนมีแต่รถคันเดียวแหละ ไปไสไปไสมันยาก
อย่างเช่นเบิดอีกคนหนึ่งก็ไปทางหนึ่งเนาะ
แม่น
อีกคนหนึ่งก็คอยทางคอยท่ารถคันเดียว
แม่น
แต่ละมื้อเดะซะ
แต่ละมื้อก็บางเทื่อก็คันบ่มีรถไปอีหลีก็จ้างล้อไปเนาะ บางเทื่อก็แม่ไปส่ง
จ้างล้อไปบ่บางเทื่อก็
แม่น
ถ้าหากว่าบ่ได้รถบ่ว่างแม่นบ่
แม่น
ค่าล้อนี่แพงบ่ไปซิโนนี่
ก็สำหรับน้องก็แพงอยู่เนาะ
แพงแม่นบ่
แม่น
คือว่าเราก็หาเช้ากินค่ำเนาะ
แม่น
ค่าล้อ10,000 20,000หรือว่า40-50ก็แพงแล้วเนาะ
แม่น
เป็นจั่งใดบ่ได้เจอกันโดนนี่ก็เป็นจั่งใดตัดสินใจเลือกได้แล้วบ่กับหนุ่มที่ว่าที่กำลังคุยกันหั้นนะ
ก็ แบบว่ายังบ่มีฮอดแบบคนคุยก็แบบคุยคุยหายหายไปนะ สมมุติเพิ่นก็แบบคุยคุยหายหายไปหั้นนะ
คุยๆหายๆไป
แม่น
เข้ามาทักแล้วก็เงียบไปจั่งซี้บ่
แม่น แต่ตอนนี้ยังบ่มีไผเลย
บ่มีไผเลยบ่ตอนนี้
แม่น
เป็นจั่งใดน้อบาดนี้ คือได้ยินว่าจั่งใด มีหนุ่มคนหนึ่งบ่ที่แบบว่า อันนี้เรื่องจริงหรือว่าเรื่องเพิ่นอาจจะขี้โม้บ่หรือว่าในบริษัทเองก็บ่รู้เนาะเพราะว่าที่เขาเว้าว่าเราสิซื้อรถให้เจ้าหั้นนะ
แม่น ก็เพิ่นเว้าว่าสิซื้อให้อาทิตย์หลังนี้ เพิ่นก็ว่าเลื่อนไปอาทิตย์หน้า อาทิตย์นี้บ่ได้ก็จักสิว่าแนวใดเนาะ ก็ย้านเพิ่นตั๋วหั้นแหละ คันอาทิตย์นี้บ่ได้ก็ยังน้องน้ำฝนก็ยังบ่แบบก็ยังบ่เชื่อใจปานใดเนาะ
อื ม
ก็บ่ได้แบบคิดลงเชื่อปานใดก็เชื่อแหน่บ่เชื่อแหน่
ก็คือเพิ่นเว้ามานี่ โดนแล้วแม่นบ่
แม่น
แต่ว่ามาถึงปัจจุบันนี้ก็ยังบ่ทันได้บ่
แม่น
การซื้อนี่น้องน้ำฝนนี่ขอเพิ่นบ่หรือว่าเพิ่นเสนอมาเอง
เพิ่นเสนอมาเอง
เสนอเพิ่นเองบ่เพิ่นว่าจั่งใดเพิ่นเข้ามา
แม่น เพิ่นถามว่า ที่ไปจั่งใด เพิ่นถามว่าไปเฮ็ดเวียกแนวใด น้องก็ตอบว่าที่ก็ให้แม่ไปส่งที่ก็จ้างเลาะ เพิ่นเว้าว่าน่าสงสารจัง แล้วเพิ่นว่าสิซื้อรถให้น้อง เพิ่นเว้ามาเองเสนอมาเองว่าสิซื้อให้
อืม เพิ่นว่าสิซื้อรถจักรบ่หรือว่าซื้อหยังรถหยัง
ซื้อรถจักรให้
ซื้อรถจักรให้
แม่น
อันนี้ก็คือทางอ้ายเพิ่น เสนอมาเองเนาะ
แม่น
บ่ได้แม่นว่าทางน้องนี่ขอเพิ่น โอ้ก็อาทิตย์นี้บ่เพิ่นเว้านะ
แม่น แต่ก็ยังบ่รู้ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ
ก็ลุ้นอีกแหล้วเนาะ
แม่น
ถ้าหากว่าบ่ได้เดะซะ
ก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าน้องน้ำฝนก็ยังบ่ได้แบบว่า
ก็บ่เป็นหยัง
อั่น แบบว่ายังบ่ได้แบบว่าเชื่อใจปานใดนะ ก็เชื่อแหน่บ่เชื่อแหน่
อืม เชื่อแหน่บ่เชื่อแหน่เพราะว่าก็มันเป็นคำเว้าของเพิ่นเนาะอีกอย่างเงินคำเงินทองก็เป็นอยู่นำเพิ่นหั้นนะ
แม่น แม่น
ถ้าเพิ่นให้ก็ถือว่าดีเนาะ
แม่น
ถ้าว่าบ่ให้ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเราก็บ่ได้ขอเพิ่น
แม่น
อันนี้ก็คือสิ่งที่เพิ่นเสนอมาให้ บัดนี้เรื่องหัวใจของน้องน้ำฝนที่ว่าตอนนั้นคุยกับหนุ่มตำรวจบ่
แม่น
กับหนุ่มสวนยาง
แม่น
เป็นแนวใดล่ะทุกมื้อนี้
ก็เงียบไปเบิดสองเลย
เงียบไปหมดสองเลย
แม่น
พอรู้ที่ไปที่มาอยู่บ่ที่จั่งว่าเงียบไปหมดสอง
ก็บ่รู้นำเพิ่นอยู่ดีดีเพิ่นก็เงียบไปเลย น้องน้ำฝนก็บ่ได้ว่าหยัง
อืมอือๆก็คืออยู่ซื่อก็เงียบไปเนาะ
แม่น
เป็นจั่งใด บ่รู้เหตุผลหยังเลยแม่นบ่
บ่ ลมกันอยู่ดีดีเพิ่นก็เงียบไปเลย
อืมอือๆ
เพิ่นก็มีแต่เขาอ่านแชตแล้วก็บ่ตอบ น้องน้ำฝนก็บ่ได้ว่าหยัง
ก็คือเพิ่นอ่านแชตแล้วบ่ตอบ
แม่น
โอ้ปกติแล้วน้องน้ำฝนนี่ก็ตอบแชตเพิ่นอยู่บ่
ตอบเนาะ ก็มีเวลาว่างก็ตอบ เพราะว่าส่วนหลายน้องน้ำฝนก็บ่มีเวลาปานใด เพราะว่าตื่นเช้ามาก็ไปเฮ็ดเวียก แลงมาก็เฮ็ดเวียกช่วยแม่ แล้วก็ค่ำ เฮ็ดเวียกช่วยแม่แล้วก็ค่ำ แล้วก็แบบอยากนอนเนาะ เมื่อยก็
โดย
บ่มีเวลาให้เพิ่นปานใด แบบเพิ่นก็คงสิแบบว่าอันนั้นแหละ
ก็ น้องน้ำฝนก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
แม่น
เวลาอาจจะบ่ค่อยมีแต่ก็ตอบอยู่แม่นบ่
แม่น
อ้ายเพิ่นบ่ได้บอกเหตุผลหยังเลยบ่ที่ว่าเงียบไป
ก็บ่
บ่แม่นบ่
อยู่ดีดีก็เงียบไปเลย
อืม อยู่ดีๆก็เงียบไปบ่รู้สาเหตุหยังเลยเนาะ
แม่น
เสร็จแล้วสำหรับคน มีแต่สองคนนำบ่ที่คุยทุกมื้อ
โดย
แล้วทุกมื้อนี้มีบ่คนใหม่เข้ามา
<laughs> บ่มีเนาะ
ยังบ่มีบ่
แม่น
เออ ก็อยากมีใหม่เข้ามาอีกบ่
ก็ <laughs> อยากมีอยู่เนาะแต่ก็บ่มี
ก็คืออยากมีอยู่เนาะถ้าหากว่ามีนี่ก็คุยต่อแม่นบ่
แม่น โดย
อืมอือๆเป็นจั่งใดน้อเพิ่นคือเงียบไปเนาะ มีหยังสิฝากถึงเพิ่นอยู่บ่
ก็ <laughs> อยากถามว่าเป็นจั่งใดเลาคือเงียบไปแบบบ่บอกบ่กล่าวเลย
เออก็อยากถามว่า เป็นหยังคือเงียบไปเนาะบ่บอกบ่กล่าวเลยว่าเหตุผลหยังเนาะ ก็คือเงียบไปโดยที่น้องน้ำฝนนี่บ่รู้สาเหตุ
แม่น
แต่เว้าเรื่องคนที่ซื้อรถให้เนาะว่าเพิ่นสิยังบ่ทันซื้อเนาะแต่เพิ่นเว้าออกมาแล้ว
แม่น
ได้คุยกันอยู่บ่ทุกมื้อนี้
ก็ได้คุยอยู่เนาะ
คุยอยู่บ่เพิ่นได้ถามบ่ว่า ซื้อสมมุติว่าซื้อรถให้แล้วต้องมีข้อผูกมัดหยังหั้นนะ
เพิ่นก็บ่ได้เว้าหยัง
เพิ่นบ่ได้เว้าหยังบ่
แม่นเพิ่นเว้าว่าซื้อรถให้แล้ว แล้วก็บัดนี้หั้นโดนโดนไปแล้วเพิ่นว่าสิลงทุนเปิดร้านขายเครื่องว่าซั้นว่า
ลงทุนขายเครื่องให้น้องน้ำฝนนี่บ่
แม่น
โอ้แล้ว
แต่ก็ยังบ่เชื่อใจปานใด
ยังบ่เชื่อแม่นบ่เพราะว่ายังบ่ได้จักอย่างเนาะ
แม่น
แต่ถ้าหากว่าเพิ่นให้ได้สองอย่างนี้แล้วเพิ่น ให้น้องน้ำฝนนี่ปิดใจคุยกับเพิ่นนี่จะว่าแนวใด
<laughs> ก็ได้เนาะ
ก็ได้แม่นบ่
โดย
ก็ลองให้เพิ่นพิสูจน์มาก่อนเนาะ
โดย
สมมุติว่าเพิ่นพิสูจน์ให้ยกตัวอย่าง คือเพิ่นสิซื้อรถให้แม่นบ่ซื้อรถให้ปุ๊บนี่แล้วเพิ่นให้น้องน้ำฝนนี่ปิดใจคุยกับเพิ่น เพื่อปิดใจเพื่อคุยแบบศึกษาเบิ่งใจกันหั้นนะ
โดย
ได้บ่
ก็โดยได้
ก็ได้เนาะ
โดย
ก็บ่ได้แม่นถึงขั้นว่ามาแต่งมาขอหรือว่ามาสู่ขอเนาะก็คือ
แม่นก็แบบ คุยๆกันไปเลย
แม่นปิดใจคุยกับเลาเพียงคนเดียวหั้นนะคือว่าเปิดใจเบิ่งกันหั้นแหละ ว่ามันสิอยู่นำกันได้บ่หรือว่าไปกันรอดบ่หั้นนะประมาณนี้
โดย
ถ้าหากว่าเพิ่นพิสูจน์ให้เห็นในข้อหนึ่งเนาะ ก็คือสองอย่างบ่เพิ่นเสนอให้
แม่น
เปิดร้านขายเครื่องกับซื้อรถจักรเนาะ
โดย
ถ้าเฮ็ดว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็สิได้ลองแบบปิดใจคุยกันลองเบิ่งหั้นนะ บ่แม่นว่าอย่าเข้าใจผิดเดะ แบบว่าซื้อรถให้แล้วเพิ่นสิมาคิดว่าเป็นผัวเป็นเมียกันเลยนี่บ่แม่นตัวนี้เนาะ
บ่แม่นเนาะ
ต้องแบบศึกษาเบิ่งใจก็คือแบบคุยแบบผู้บ่าวผู้สาวเนาะ
แต่ซื้อให้ก็ญ้อนว่าความสงสารอิหยังหั้นนะ
ความสงสารโดยแม่เพิ่นก็เว้ากับ อ้ายอยู่เพิ่นว่าสงสารน้องน้ำฝนเพราะแต่ละมื้อนี้ ไปเวียกก็ คือว่าแหละคือว่าจ้างรถไปแล้วก็มีผู้รับไปส่งเนาะ
แม่น
รถคันเดียวเพิ่นก็เอ็นดูสงสาร
ตอนน่ะบ่มีคนไปรับได้ย่างมากับหมู่
ได้ย่างมาบ่
แม่น
ป๊ามันบ่ได้ใกล้เลยเดะน้ำฝน
แม่น
เป็นจั่งใดมื้อนั้นย่างมารู้สึกจั่งใดบัดนี้
<laughs> เมื่อย
เมื่อยอยู่บ่
แม่น
รู้สึกคิดท้ออยู่บ่กับการเฮ็ดงานนี่
ก็ <laughs> คิดอยู่ก็จักแนวใดก็ต้องสู้หั้นแหละคิดก็
ต้องสู้อยู่เราก็บ่มีเนาะ
แม่น แม่น
คือจำเป็นเนาะเราก็ตอนนี้กำลังหาเงินอยู่แม่นบ่ ถ้าหากว่าเป็นไปได้ถ้าว่าในอนาคตข้างหน้าเรามีเงินเราก็สิได้ซื้อเป็นของตัวเองเนาะ
แม่น
เพราะว่าน้องน้ำฝนนี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยแหละ คนตัวน้อยๆเนาะ <laughs> ก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วเนาะทุกคนเป็นใดเมื่อยบ่เฮ็ดงานอยู่พุ่นกะ
ก็เมื่อยอยู่
ลูกค้าหลายบ่
หลาย เดี๋ยวช่วงปีใหม่แฮ่งคนหลายเนาะ จนบ่ได้พักเลย
น้องน้ำฝน ขายเครื่องเกี่ยวกับตัวใด
เกี่ยวกับแบบว่าพวกเกิบ หมวก แล้วก็สายยาง แบบพวกอุปกรณ์แบบใช้ในเรือนน่ะ
ถือว่าหลายอย่างอยู่เนาะ
แม่น
คือสิแบบคันลูกค้าเข้าทีเดียวแบบว่าคนละซื้อคนละอย่างคือสิหมุนเนาะ
แม่นแล่นพู้นแล่นพี้
<laughs> จักคนขายนำกัน
สามคน สามสี่คน
สามคนสามสี่คน
มีผัวหัวหน้าแล้วก็หัวหน้าแล้วก็น้องกับหมู่สองคน
อ๋อก็คือมีหมู่นำอยู่คนหนึ่ง
แม่น
เฮ็ดงานนำกันหั้น
แม่น หมู่ก็หาก็เข้าได้ประมาณเดือนปลาย แต่กี้มีแต่น้องน้ำฝนเฮ็ดผู้เดียว
บัดนี้ก็คือสิลดความเหงาลงแล้วเนาะมีหมู่ไปนำแหละ
มีหมู่เว้านำแล้ว
<laughs> ต่อไปก็ สิเอาผู้บ่าวแล้วไปเว้านำบัดนี้เนาะ
<laughs>
ผู้บ่าวบ่ได้แซวบ่ขายเครื่องนำตลาด
ก็มีอยู่เนาะแต่ก็
มีอยู่บ่
มีอยู่แต่ก็บ่ได้สนใจเว้ย
ก็บ่ได้สนใจเพิ่นเพราะว่าคนก็บางทีก็แซวลิ้นเนาะ
แม่น
เห็นคนงามมันก็วัยรุ่นก็อยากแซวเป็นธรรมดาแหละ เป็นจั่งใดเฒ่าแก่ขายเครื่องอยู่ในร้านใจดีอยู่บ่
ก็ใจดี บางมื้อขายเครื่องได้ดีก็ใจดี บางมื้อบ่ได้ขายเครื่องก็อยากร้ายแหน่
<laughs> ยังให้ทางน้องนี่บ่หรือว่ายังให้แนวใด
<chuckles> ก็แบบหงุดหงิดหั้นนะ
อารมณ์เสียเนาะ
แม่น
แบบว่าขายของบ่ดีก็ธรรมดาของเฒ่าแก่แต่ก็บ่
แม่นถ้าขายเครื่องดีก็ยิ้มเบิดมื้อ <chuckles> แม่น
ยิ้มเบิดมื้อแม่นบ่ มันเป็นอาการของเจ้าของร้านอยู่แล้วไผก็เป็นส่วนหลายก็ แต่ก็บ่ได้ลงโทษที่ลูกน้องล่ะว่า
บ่
เพราะว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับลูกค้าเนาะผู้ที่เพิ่นจะซื้อ
แม่น แล้วมันก็เป็นตามบางมื้อ
โดย อีกอย่างเนาะลูกค้าบ่ซื้อสิบังคับให้เขาซื้อก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
แม่น
เพราะว่าอยู่ในตลาดมันก็ร้านขายเครื่องมันก็มีหลาย บางคนก็ขายถูกขายแพงเนาะ
แม่น
การขายบ่คือกัน คนเฒ่าแก่ของน้องน้ำฝนคนใดคนลาวเรานี่บ่
เป็นคนเวียด
คนเวียดบ่
แม่น
โอ้เฮ็ดงานกับคนเวียดเพิ่นเว้าภาษาลาวเรานี่บ่
เว้า
ย้านว่าเว้าภาษาบ้านเพิ่น
<chuckles> เพิ่นเว้ากับ อั่น ผัวเพิ่นก็คนที่เพิ่นรู้จักเป็นคนเวียดเพิ่นก็เว้าภาษาเวียดนำ เว้านำพวกน้อง เว้านำลูกค้าเพิ่นก็เว้าเป็นภาษาลาว
น้องน้ำฝนเข้าใจบ่เวลาเพิ่นเว้าเวียด
บางคำก็เข้าใจ บางคำก็บ่เข้าใจ
<laughs> เออย้านว่าเฮ็ดงานคนเวียดว่าเป็นภาษาเวียดเลยซั้นดอก
<chuckles>
เป็นบางคำบ่
แม่น เพราะว่าตอนน้องเคยเรียนก็เรียนภาษาเวียดอยู่
โอ้เคยเรียนอยู่แม่นบ่
แม่น
เออ มีคำใดน้องน้ำฝนเป็นภาษาเวียดนี่
นับ1 ฮอด 10เป็น <chuckles>
นับ1 ฮอด10บ่
แล้วก็ อั่น จักคำ สบายดีอยากลืมแล้ว
สบายดีอย่าลืมเออ
จื่อได้แต่นับ1 ฮอด 10
ลองนับเบิ่งดู
Bốn hai ba bốn năm sáu bảy tám chín mười
เอออันนี้ฮอด10บ่
<chuckles> แม่น
โอ้เก่งเนาะ เอ
<chuckles>
อแต่ว่าคำอื่นนี่ก็จื่อแหน่บ่จื่อแหน่เนาะแต่ว่านับเลขนี่จื่อฮอด10นี่100%เลยเนาะ
โดย
คันได้เขียนนี่เป็นอยู่บ่
ตอนแต่กี้เขียนเป็นเบิด เดี๋ยวนี้ลืมแล้ว ออกโรงเรียนแต่โดนแล้วก็
<laughs> มันเป็นตัวใดตัวเวียดนี่
มันก็เป็นตัวคล้ายคล้ายคือภาษาอังกฤษนี่แหละ แต่มันมีหมวกมี
มีหมวกแม่นบ่มันเออแม่นอยู่เคยเห็นอยู่มันจะมีหมวกทั้งหัวเนาะ
แม่น แม่น
เอิ้นมีหมวกมีกุ๊บบ่เขา
แม่น
<laughs> สารพัดแต่คนสิเอิ้นเนาะ
โดย
ก็เคยไปเฮ็ดนั่น เงินเดือนเพิ่นได้เพิ่มขึ้นให้อยู่บ่
ยังเนาะ
ยันว่าขึ้นเดือนให้เงินเดือนให้น้องแบบต้อนรับสงกรานต์
ยัง
สงกรานต์นี่สิไปเที่ยวทางใดบัดนี้
ก็หลิ้นแถวบ้านนี่แหละ
อยู่แถวบ้านนี่บ่เพราะว่ามันใกล้เด้เนาะ
แม่น แม่น
อันนี้ก็นับมื้อที่สามแล้ว ถ้าหากว่ามีผู้บ่าวสิพาไปเที่ยวนี่ไปบ่
<chuckles> ก็ไปนะ คันอยากให้ไปก็ไปได้
เออถ้าเพิ่นชวนว่าก็คือไปแม่นบ่
แม่น
คันไปนี่น้องน้ำฝนนี่สิไปคนเดียวบ่หรือว่าต้องพาไผไปนำ
ก็พาพี่พี่แหละไปนำ บ่กล้าไปคนเดียวดอก
<laughs> บ่กล้าไปคนเดียว
แม่น
เอออะถ้าหากว่าเพิ่นพาไปเนาะแล้วน้องน้ำฝนอยากไปเที่ยวถ้าหากว่าทีมงานของอ้ายบ่ว่างก็ชวนคนในเรือนเนาะ
โดย
เป็นพี่น้องหรือว่าเป็นหมู่เป็นคู่ก็ได้ไปนำกัน
โดย
แต่หากไป2ต่อ2นี่มันก็ เอาคือง่ายๆในมุมมองคนเนาะมันก็บ่ดีอยู่แล้วเพราะว่าเราก็ยังบ่เคยรู้จักกันหั้นนะ
แม่น เพราะว่าเราก็เคยแบบรู้จักกันครั้งแรกเนาะ
เพียงแต่ว่าสะดวกในการไปเที่ยวนำเพิ่นเนาะ
แม่น
ไปเที่ยวได้แต่ว่าต้องมีพี่น้องหรือว่าเป็นทีมงานของเราไปนำเนาะเพื่อแบบว่าเพื่อความปลอดภัยนี่แหละ
แม่น
เราก็รู้หน้าบ่รู้ใจเนาะ
แม่น
ไปหลายๆคนสิได้อุ่นใจว่าซั่นซะ สถานะตอนนี้ก็โสดแม่นบ่
แม่น
บ่มีคนลมแล้วคุมื้อนี้
แม่น
อยู่ๆก็เงียบไป แต่ก็อยากให้เข้าใจหน่อยหนึ่งเนาะที่น้องน้ำฝนเพิ่นเปิดใจก็แต่ว่าเพิ่นก็มีเวียกมีงานเนาะเป็นลูกจ้างเพิ่น ไปเฮ็ดงานก็คือว่าไป6โมงเช้าแม่นบ่ จนฮอด5โมงแลงหรือว่า6โมงแลงเนาะ เวลาพักเที่ยงจักนาทีจักชั่วโมง
ก็แบบว่า พักเที่ยงก็บ่มีลูกค้าก็กินลูกค้ามาเลยไปขาย
ง่ายๆก็คือเวียกนี้เฮ็ดตลอดแม่นบ่
แม่น
แต่เวลากินข้าวนี่ถ้ามีลูกค้าก็บ่ได้กิน
แม่น
สมมุติว่าลูกค้าเข้าหมดมื้อเด้บัดนี้
บ่ได้กิน
บ่ได้กินเลย
แม่น
โอ้ย้านว่ามีแบบผลัดเปลี่ยนกันใช่บ่
บ่แม่น
ก็คือเวียกนี้เอาง่ายๆก็คือ ตลอดเวลาเนาะจนฮอดเวลาเท่าเลิก
แม่น
แต่สมมุติว่ามื้อใดลูกค้าบ่เข้าร้านนี่จ้ะนั่งอยู่ล้าๆบ่
โดย
อ๋อย้านว่าลูกค้าบ่เข้าแล้วใช้ลูกน้องไปหาเช็ดนั่นเช็ดนี่ย้านว่า
ก็นั่งร้องลูกค้าหั้นแหละ
นั่งฮ้องลูกค้าข้างในบ่
ฮะ
ฮ้องเอาข้างในบ่ลูกค้าก็
แม่น ลูกค้ามาแล้วก็ร้องเอา บางคนรู้จักก็ดึงเข้ามาเลย <laughs>
<laughs> ดึงเข้ามาเลยแม่นบ่
แม่น
ถ้าคนรู้จักแม่นบ่
แม่น
ขั้นต่ำเนาะน้องน้ำฝนขายเครื่องนี่มื้อหนึ่งนี่ขายได้จักอย่าง
ก็หลายเนาะ เกือบได้เบิดทุกอย่าง
เกือบได้หมดทุกอย่างบ่
แม่น ช่วงปีใหม่แฮ่งขายได้ดี
ช่วงใหม่ๆนี่ก็มันสิเริ่มต้นแล้วเนาะ
แม่น
เริ่มต้นสงกรานต์มีบ่เครื่องเกี่ยวกับเล่นน้ำอิหยังเกี่ยวกับสงกรานต์นี่มีแม่นบ่
มี ปืนฉีดน้ำแล้วก็อ่างวีซี
น้องน้ำฝนบ่ได้ลอยมานำติ
<laughs> บ่
โอเคเนาะก็มีหยังสิฝากถึงหนุ่มๆที่สิเข้ามาโอ้ลมกับน้องน้ำฝนอีกครั้งหนึ่งบ่
ก็อยากบอกว่าคันเข้ามาก็มาด้วยความจริงใจ <laughs> บ่ให้มาแบบหายๆแบบบ่บอกหั้นนะเนาะ
โดย
บ่เอาเด้อแบบมาแล้วหายแบบบ่บอก
<laughs>
คันอยากไปก็บอกมาดีดี
เนาะก็คือคันอยากไปก็ให้คือตอนมาเนาะ
<laughs> แม่น
ตอนมาก็ทักทายสบายดีถามนั่นถามนี่อยู่แล้ว
แม่น
บัดพอสิไปเพราะว่าบ่บอกบ่กล่าวเนาะ
แม่น
ก็คือถ้าบทเรียนเพิ่นก็เว้าว่าอิหยังไปให้ลามาให้ครอบเนาะ
แม่น
เราก็สิได้รู้สิได้แบบบ่คองหั้นนะ
โดย
มีความหมายก็โอเคเนาะน้องน้ำฝนก็ได้ฝากเพียงเท่านี้เนาะทุกคนก็ให้เข้าใจสำหรับน้องน้ำฝนเรื่องการตอบแชตถ้าว่าน้องตอบช้าเพราะว่าน้องนี่ก็เป็นคนมีเวียกมีงานเนาะเวียกก็เพิ่นก็ว่าแหละบ่มีเวลาพักมาเรือนก็ช่วยเวียกช่วยงานพ่อแม่ก่อนไปก็ช่วยเวียกช่วยงานพ่อแม่จั่งไป
แม่น
บางมื้อก็จ้างรถบางมื้อก็ได้ย่างเนาะก็โปรดเห็นใจแหน่จักหน่อยเนาะ
<laughs> แม่น
FC ผู้ที่เขาลมก็ ว่างๆก็สิตอบดอกเนาะ โดยมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็สิได้มาอัปเดตก็อัปเดตให้ที่เรียบร้อยก็สิได้โอคลิปไว้ก่อนอีกเทื่อหนึ่ง
โดย โดย
ไว้พ้อกันในคลิปหน้าถ้าหากว่าน้องน้ำฝนมี ความคืบหน้าเนาะเกี่ยวกับผู้ที่จะ จั่งใดซื้อรถให้หรือว่าเปิดร้านให้นี่เนาะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ FC หลายคนรู้อีกเทื่อหนึ่ง มื้อนี้ก็สิได้ขอตัวก่อนโดยสบายดี
สบายดี